โครงการม33เรารักกันเนี่ยนะคะเป็นโครงการที่เราจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือดูแลผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมที่เรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนื่องจากว่าเวลาที่รัฐบาลจัดโครงการเราชนะเนี่ยได้ตัดกลุ่มคนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ออก ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เนื่องจากตอนที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย คนกลุ่มนี้ที่ทำงานได้รับค่าจ้างก็จริง แต่อาจจะไม่ได้รับเงินเต็มที่นะคะอาจจะมีการไปหยุดบ้างบางช่วง หรือว่าถูกตัดในเรื่องของ OT ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราได้เปิดโครงการไปแล้วตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาถึงวันที่ 7 มีนา ตอนนี้เราปิดล็อตแรกไปแล้วนะคะ อยู่ในระหว่างที่กำลังรวบรวมข้อมูลที่มีผู้ประกันตนมาขึ้นทะเบียนเนี่ย แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับธนาคารไปตรวจสอบว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไหม คือเงื่อนไขแรกเนี่ยเป็นคนไทยแน่ๆในระบบเราก็ขึ้นไว้ว่าเป็นคนไทยได้อยู่แล้วล่ะนะคะ และเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แต่ที่เราตรวจไม่ได้ก็คือว่าเขามีเงินฝากในธนาคารเกิน 500,000 บาท เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปี 63 หรือเปล่า แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ได้รับโครงการชัยชนะหรือยัง หรือว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า อันนี้ต้องตรวจสอบในเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ขอเวลาตรวจสอบ 7 วันก็คือวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ส่วนคนที่ขึ้นทะเบียนแล้ว แล้วก็พอเปิดระบบมาเนี่ยไม่มีสิทธิ์หรือว่าทำข้อมูลอาจจะเกิดผิดพลาดจากเรื่องของการบันทึก ตอนนี้เท่าที่พี่ทราบเนี่ยของจังหวัดเรามีอยู่ประมาณ 1,033 คน ที่บันทึกชื่อนามสกุลผิด บางคนก็บันทึกชื่อผิด บางคนก็เปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อก็ไม่ไปตรงกับข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ แล้วก็นามสกุลผิด เปลี่ยนนามสกุล บางคนก็บันทึกเลขบัตรหลังบัตรประชาชนน่ะผิดนะคะ วันเดือนปีเกิดผิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะถูกกรองออกมาว่ายังเป็นผู้ที่ต้องมาทบทวนก่อนนะคะ ว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงกัน มีประมาณ 1,033 คน ตอนนี้พี่ก็ให้เจ้าหน้าที่เร่งโทรตามอยู่นะคะ ว่าข้อมูลของคุณเนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ผ่าน เนื่องจากอะไร แล้วก็ให้มายืนยันตัวตนในวันที่ 15 ถึง 28 นี้นะคะ เข้าไปในระบบเหมือนเดิม คนที่มีสมาร์ทโฟนก็เข้าไปในระบบ www.m33รารักกัน.com เหมือนเดิมนะคะ บันทึกใหม่แต่ขอให้ระวังนิดนึงนะคะว่าบันทึกให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนที่เราถืออยู่นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ไปให้เพื่อนลงไว้ให้ ตอนนี้พอมาให้ยืนยันตัวตนในเป๋าตังเนี่ยอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะยืนยันนะคะ ก็ให้มาพบที่สำนักงานประกันสังคมตอนนี้มาได้เลยนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเปิดห้องรับรองไว้ที่ชั้น 3 นะคะ เป็นห้องทบทวนสิทธิ์ ให้มาพบที่นั่นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่วันละ2ท่านนะคะ ในเวลามาเนี่ยก็ให้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมาด้วย เราก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก็จะให้ท่านมายกเลิกกรณีที่ลงโดยสมาร์ทโฟนของคนอื่นไว้ และเราไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันกระเป๋าตังค์มันก็จะใช้ตังค์ไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้เราขึ้นทะเบียนให้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะคีย์ให้ในระบบ แต่ต้องคีย์วันที่ 15 นะคะ จะบันทึกในระบบให้ ส่วนกับคนที่ไม่มีเลยแล้วยังไม่เคยลงเลยก็เหมือนกัน จริงๆระบบจะเปิดให้วันที่ 15 ถึง 28 มีนา แต่บางคนก็มาแล้วตอนนี้นะคะ มาแล้วเราก็รับไว้อะค่ะ ใครมาก็ได้ตอนนี้รับไว้หมด เดี๋ยววันที่ 15 ถึงวันที่ 28 ระบบเปิดเจ้าหน้าที่จะบันทึกให้ เวลาใช้คนกลุ่มนี้จะไม่มีโทรศัพท์เป็นสมาร์ทโฟน ก็ต้องใช้ สมาร์ทการ์ดบัตรประชาชนของท่านของตัวท่านคนพวกนั้นนะคะ ให้ใช้บัตรสมาร์ทการ์ดแล้วก็ไปซื้อของตามร้านค้าที่มีป้ายของโครงการเราชนะโครงการเราไม่ทิ้งกันอะไรหรือธงฟ้าได้หมดเลย เหมือนกับของโครงการอื่นๆนะคะ ใช้ระบบเป๋าตังเหมือนกันค่ะ ต้องยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าท่านไม่ยืนยันตัวตนในวันที่เราเปิดระบบให้คือวันที่ 15 ถึง 21 นี้จะกลายเป็นว่าท่านสละสิทธิ์นะคะ เงินจะไม่โอนเข้าให้ ส่วนกลุ่มคนที่มายืนยันคนที่มาลงทะเบียนใหม่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือทบทวนสิทธิ์นะคะ หลังจาก บันทึกข้อมูลแล้วเนี่ยระบบเปิดให้ยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยให้ท่านยืนยันได้เลย เงินก็จะโอนให้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนกลุ่มนี้จะให้ 4,000 เลย เพราะว่ามันเลยระยะเวลาที่โอน 1,000 มาหมดแล้วนะคะ แต่ถ้า ท่านไม่ทันไม่ได้ยืนยันในวันที่ 11 เมษายนท่านเลยจากนั้นมายังไงแล้วก็ต้องไม่เกินวันที่ 31 พฤษภานะคะ เพราะว่าระบบเราจะปิดกันวันที่ 31 พฤษภาเงินที่ให้ท่านเนี่ยก็ทยอยใช้ไปได้เรื่อยๆ จะใช้ครั้งสุดท้ายเลยก็คือวันที่ 31 พฤษภาถ้าหลังจากนั้นก็เป็นอันว่าเงินที่เหลืออยู่ก็ถูกตัดทิ้งไปนะคะ